ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เราได้มีการอนุมัติเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของการอนุมัติครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 5สำหรับการอนุมัติครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 5 เราดูจากอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้กันครับ มาดูที่จอกันเลยครับ หลังจากที่ท่านได้ตรวจเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานว่าถูกต้องหรือเปล่าแล้วท่านก็ต้องส่งมาให้เจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับต้องกดปุ่มส่งมาให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็จะทำสุ่มตรวจนะครับว่านักเรียนที่คุณครูอนุมัติไปแล้วคุณครูตรวจถูกไหม ถ้าคุณครูตรวจแบบมั่วๆนะครับตรวจผิดเยอะอะไรเงี้ยนะครับท่านก็จะไม่ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่5นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตรวจให้ถูกต้องนะครับเราจะขอสุ่มตรวจเงื่อนไขถัดไปนะครับท่านต้องผ่านการประเมินครองตนครองคนครองงานอย่างน้อย1หมวดซึ่งตอนนี้หลายท่านก็ประเมินผ่านแล้วแต่สำหรับผู้บริหารหลายคนถามมาเยอะมากเมื่อไหร่ของผู้บริหารจะเสร็จเดี๋ยวกำลังต่อคิวอยู่นะครับฝ่ายพัฒนาระบบของเรากำลังเร่งมือนะครับทัน 12 กันยายนนี้แน่นอนใจเย็นนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้บริหารนะครับแล้วอย่างที่บอกนะครับนักเรียนที่ผ่านความเป็นเด็กดีของแผ่นดินที่รับเกียรติบัตรต้องไม่น้อยกว่า50%ของนักเรียนในห้องเรียนที่ท่านเลือกนะครับหรือที่ท่านประจำชั้นนะครับเงื่อนไขง่ายๆแค่นี้เองนะครับ3เงื่อนไขตรงนี้ท่านก็จะได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 5 ซึ่งเกียรติบัตรของเรามาดูเกียรติบัตรหน่อยครับเกียรติบัตรนะครับก็จะมีตราสัญลักษณ์ขององค์กรที่เป็นองค์กรหลักที่ร่วมดำเนินการครั้งนี้นะครับตั้งแต่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็จะเขียนว่าท่านได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่5นะครับอันนี้เราเข้าใจแล้วว่าการอนุมัติครูดีของแผ่นดินชั้นที่5ทำยังไงนะครับบางคนตอนนี้บอกว่าได้ชั้นที่5และอยากจะทำชั้นที่4ต่อ เตรียมตัวไว้เลยครับแต่ตอนนี้ระบบเรายังไม่เปิดนะครับระบบเรายังไม่เปิดเนื่องจากเรากำลังพัฒนาระบบสำหรับคุณครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 5สำหรับน้องๆนักเรียนที่อายุน้อยกว่า 9 ขวบอยู่แล้วก็แบบสอบถามสำหรับท่านผู้บริหารอยู่นะครับหลังจากที่ 2 อันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวคุณครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 4 ก็จะเริ่มเกิดขึ้นสำหรับคุณครูที่ได้ชั้นที่ 5 แล้วเตรียมตัวทำชั้นที่ 4 ได้เลยนะครับงั้นจับมือกัน 3 คนนะครับในเขตพื้นที่เดียวกันหรือในสังกัดเดียวกันพูดคุยกันซิแล้วก็สร้างเด็กดีของแผ่นดินต่อนะครับซึ่งตอนนี้เดิมเนี่ยเราเคยแจ้งนะครับไปยังเขตพื้นที่ทั่วประเทศว่าขั้นตอนการรับรางวัลครุชนคนคุณธรรมเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมขอทบทวนนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการรับรางวัลครุชนคนคุณธรรมของสพฐเงื่อนไขของเรานะครับต้องผ่านขั้นพื้นฐานผ่านชั้นที่ 5 แล้วก็ผ่านชั้นที่4นะครับแต่ตอนนี้หลายท่านส่วนใหญ่เนี่ยวันนั้นที่เราแจ้งไปนะครับคือภายใน 12 สิงหา ต้องจบชั้นที่ 5 แล้ว แต่ตอนนี้กำหนดการเราเลทออกมาเป็น 12 กันยาก็ยังบางคนยังไม่จบชั้นที่ 5 เลย ผมอยากให้มีผ่านเยอะๆ เพราะฉะนั้นในปีนี้คนที่จะรับรางวัลครุชนคุณธรรมของสพฐเราจะขอยกเว้นเรื่องของชั้นที่ 4 ออกไปก่อน เพื่อให้มีคนได้รับรางวัลกันเยอะๆนะครับงั้นตรงชั้นที่ 4 หลายท่านที่ยังกังวลใจอยู่ว่าจะไม่ทันยังไม่ต้องกังวลใจนะครับ เดี๋ยวเราจะขอปรับเกณฑ์ ก็คือให้ท่านได้รับรางวัลกันได้ง่ายขึ้น เพราะแค่ตอนนี้หลายท่านก็บอกโอ้โหเหมือนจะง่ายเนาะแต่นี่คือหน้าที่ความเป็นครูครับที่ต้องสร้างคนดีให้เกิดขึ้นให้กับแผ่นดินนี้นะครับปีนี้เป็นปีที่ท่านเริ่มสร้างกันอย่างจริงจังก็อาจจะดูยากนิดนึงหลังจากที่ตรงนี้เสร็จนะครับงั้นสรุปนะครับชั้นที่ 4 ที่ไม่ทัน 12 กันยายนท่านไม่ต้องกังวลใจ เดี๋ยวเราจะปรับลดเหลือแค่ชั้นที่ 5 ที่ทัน 12 กันยายนอันหน้าถัดไปครับ เดี๋ยวเราจะให้แจ้งข้อมูลว่าในเขตพื้นที่นั้นๆนะครับมีคุณครูท่านใดผ่านบ้างในเขตพื้นที่นั้นก็จะเลือกขึ้นมา 9 คน แล้วก็จะคัดส่งในระดับภาคแล้วก็ระดับชาติต่อไปนะครับ อันนี้เป็นระดับเขตระดับภาคแล้วก็ระดับชาติ ซึ่งก็ได้รับรางวัลครุชนคุณธรรมของสพฐต่อไป ซึ่งตอนนี้มีคำถามมาครับว่า บางเขตพื้นที่เนี่ยก็ใช้แนวทางเดิมในการคัดเลือกรางวัลครุชนคุณธรรม บางสำนักงานเขตพื้นที่ก็ใช้แนวทางของมูลนิธิเราควรจะเอาแบบไหนดีนะครับ อันนี้ต้องเรียนว่าทางผมได้ปรึกษากับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนัก พัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาแล้วนะครับ ที่ดูแลโครงการตรงนี้เขาบอกว่าปีนี้เป็นช่วงปีเปลี่ยนผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นบางเขตพื้นที่อาจจะดำเนินการแบบเดิม ใช้เกณฑ์แบบเดิม ในการคัดเลือกรางวัลครุชนคุณธรรม ก็ใช้แบบเดิมได้ แต่บางเขตพื้นที่ ก็สามารถใช้แบบที่มูลนิธิกำหนดตรงนี้ได้ แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละเขตพื้นที่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ให้เจ้าหน้าที่ของเราที่เป็นจิตอาสาคืออาสากัลยาณมิตรนะครับ ได้ประสานงานไปยังทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับ ว่าท่านเลือกใช้แนวทางแบบไหนนะครับ แล้วท่านก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูไม่ต้องกังวลใจนะครับ เอ๊ะเราต้องส่งข้อมูลไปยังเขตพื้นที่ไหมไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะประสานงานกับทางเขตพื้นที่ผ่านทางระบบออนไลน์ตรงนี้ คือเขตพื้นที่จะสามารถเข้ามาชมได้เลยว่าในเขตของท่านมีใครผ่านขั้นไหน ขั้นพื้นฐานกี่คน ชั้นที่ 5 กี่คน ชั้นที่ 4 3 2 1 ในอนาคตกี่คนตรงนี้ได้หมดเลย พร้อมกับมีชื่อมีข้อมูลหมดเลยนะครับ แต่ท่านต้องแจ้งเรามาในระบบตรงนี้นะครับ วิธีการถ้าเป็นตามแนวทางของมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ท่านก็สมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ผ่านการประเมินขั้นพื้นฐานชั้นที่ 5 นะครับ และในอนาคตก็เป็นชั้น 4 3 2 1 เราก็จะส่งชื่อไปให้เขตพื้นที่ว่าใครผ่านบ้าง แล้วเขตก็จะดำเนินการคัดเลือกส่งมาให้ส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางก็จะคัดเลือกอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีการลงไปเยี่ยมนะครับ รายละเอียดนะครับอยู่ใน เว็บไซต์ของมูลนิธินะครับว1048นะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับหากคุณครูกดปุ่มส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจรางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 5 ไปแล้ว ครูจะสามารถกลับมาอนุมัติเด็กที่ยังไม่ผ่านได้ไหมตอนนี้เจ้าหน้าที่เรากำลังทำให้ได้นะครับก็สามารถทำได้นะครับโอเคตอนนี้สร้างเด็กดี 50% เรียบร้อยแล้วหากมีเด็กกลุ่มใหม่อยากเข้าร่วมโครงการเด็กสามารถสมัครเข้าร่วมได้ไหมสมัครได้เลยนะครับสมัครได้เลยอย่างที่เคยนำเรียนไปแล้วว่าระบบเราไม่ได้ปิดระบบนะครับระบบเราเปิดนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อถึงกำหนดเวลาที่เรากำหนดเราจะตัดยอดส่งเพื่อรับรางวัลในแต่ละปี นะครับซึ่งในปีนี้ก็เป็นวันที่ 12 กันยายนซึ่งเดี๋ยวจะดูว่าเหมาะสมยังไงอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปตอนต้นรายการแล้วนะครับว่าปีนี้เดิมเราแจ้งในกำหนดการว่าจะถึงครูดีของแผ่นดินชั้นที่ 4 ถึงจะได้รับรางวัลครุชนคุณธรรมแต่ตอนนี้เราจะลดเหลือแค่ชั้นที่ 5 นะครับเพื่อให้มีคนได้รับรางวัลเยอะขึ้นเพราะตอนนี้หลายท่านคนที่รับรางวัลตอนนี้ยังไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเด็ก 19,000 คนที่กำลังสร้างความดีกันอยู่นะครับรีบส่งผลงานกันนะครับแล้วคุณครูก็รีบอนุมัติกันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเรายืดหยุ่นได้นะครับเราจะดูในจำนวนที่เหมาะสมนะครับให้เด็กๆก็ค่อยๆทยอยทำซึ่งปกติส่งได้เพียงแค่วันละ1ครั้งนะครับก็เข้าใจนะครับว่าเป็นเรื่องใหม่ของคุณครูในเรื่องของการสร้างคนดีแต่ถ้าคุณครูคนไหนที่สำเร็จแล้วท่านคงจะภาคภูมิใจใช่ไหมครับว่าเด็กเราเปลี่ยนแปลงเด็กเราดีขึ้นจริงๆอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งมากกว่าทุกๆรางวัลเลยนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของเด็กตรงนี้มันคือความภาคภูมิใจของคนเป็นครูถูกต้องไหมครับงั้นเราอยากให้คุณครูรู้สึกภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราเป็นคุณครูเราสร้างเด็กดีให้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ